เปิดรายชื่อ แปด อันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก สองพันยี่สิบ แต่ละคนซุปตาร์ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมการจัดอันดับผู้หญิงที่สวยในโลกของปี สองพันยี่สิบ นี้ ปรากฏว่าเป็นสาวซอนเยจิน และสาวลิซ่าจากแบ็คพิงค์ที่สามารถจับมือกันครองท็อป หนึ่ง และ สอง ได้สำเร็จค่ะ เรียกได้ว่าความฮอตของสองสาวสวยทั้งสองคนนี้กำลังปังแบบพลุแตกเลยล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันจากอันดับที่ แปด ในโพลผู้หญิงสวยที่สุดในโลกของปี สองพันยี่สิบ นี้ ตกเป็นของเจนนี่คิม หรือเจนนี่แบ็คพิงค์ไอดอลเจ้าแม่แฟชั่น ที่มาพร้อมกับลุคสวยไม่เหมือนใครค่ะ สาวเจนนี่เป็นคนที่โดดเด่นตั้งแต่เดบิวต์ทั้งในเรื่องของความสามารถ หน้าตา รวมไปถึงสไตล์การแต่งตัวของเธอไม่ธรรมดาค่ะ อันดับที่ เจ็ดซงฮเยคโย ไม่ว่าเธอจะอายุเท่าไรก็ยังคงสวยงาม เปล่งประกายเสมอเลยล่ะค่ะ เป็นคนที่หน้าตา ผิว และรูปร่าง ดีตลอด จะผมสั้นหรือผมยาวเธอก็สวยค่ะ จะแต่งตัวธรรมดาแค่ไหนเธอก็ดูมีราคา แม่ก็คือแม่จริงๆ เป็นนางเอกที่เบ้าดี พร้อมกับดูแลตัวเองแบบสุดๆค่ะ อันดับที่ หก ตกเป็นของโรเซ่จากแบ็คพิงค์ค่ะ เป็นไอดอลสาวที่หลายคนนั้นเห็นแล้วว่าเธอมีหน้าสวยเป็นสไตล์ของตัวเองมากๆ จะมองมุมไหนก็ดูหวานไปหมดละค่ะ เซ็กซี่อีกด้วย แถมโรเซ่ยังเป็นคนที่มีผิวดีมากๆ ผิวขาวสุดๆ เวลาขึ้นเวทียิ่งแล้วล่ะก็ เห็นได้ว่าแสงเจิดจ้าจนตาพร่ามัวเลยทีเดียวค่ะ จากปกติโรเซ่สวยอยู่แล้ว ยิ่งขึ้นบนเวทีดีกรีความสวยก็เพิ่มขึ้นอีกทวีคูณค่ะ ถัดมาอันดับที่ ห้า ยังคงตกเป็นอีกหนึ่งในสี่สาวของแบ็คพิงค์อย่างคิมจีซู เธอนั้นมีใบหน้าเป็นแบบสไตล์สาวเกาหลี ตามแบบฉบับของไอดอลเกาหลี ทำให้จีซูนั้นโดดเด่น บอกได้เลยว่าตัวจริงเธอก็สวยกว่าในจอซะอีกละค่ะ จินตนาการตามเลยนะจ๊ะว่าจีซูเนี่ยจะสวยขนาดไหนค่ะ อันดับที่สี่ ตกเป็นของนางเอกสาวของเมืองไทย อย่างสาวญาญ่าอุรัสยาค่ะ เพราะว่านอกจากความสามารถทางด้านการแสดงที่ขึ้นชื่อแล้วนั้น ในเรื่องความสวยของเธอก็ไม่ธรรมดาค่ะ อยู่ในระดับอินเตอร์มาแล้ว ซึ่งก็ต้องยอมจริงๆว่าสาวยาย่าเธอนั้นสวยมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเลยล่ะค่ะ จนถึงตอนนี้ความสวยของเธอก็มีแต่เพิ่มขึ้น เป็นคนที่มองมุมไหนก็ไม่เคยน่าเบื่อเลยล่ะค่ะ อันดับที่สามตกเป็นของจือวี พูดถึงความสวยก็ต้องมีจือวีแน่นอนละค่ะ ความหน้าเป๊ะขนาดนี้จือวีก็มักจะมีชื่ออยู่ในโพลความสวยเสมอ เป็นคนที่ใบหน้าสวยประจักษ์จริงๆ ตัวก็สูงไม่รู้จะอวยอะไรดีนะคะ หลักฐานนั้นอยู่บนใบหน้าอยู่แล้วล่ะค่ะ อันดับที่สองตกเป็นของสาวลิซ่าจากวงแบ็คพิงค์และแน่นอนว่าแทบจะมีชื่อเธอติดอยู่ในทุกโพลเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดอันดับความสวยระดับต้นๆของทวีป และระดับโลกตลอดเลยทีเดียว แถมเธอนั้นยังฟาดอยู่ในอันดับสูงๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวย คม ตาโต เหมือนกับบาร์บี้ และหุ่นนั้นสูง เพรียว ขายาวมากๆเลยทีเดียวค่ะและอันดับที่หนึ่งได้แก่สาวซอนเยจินค่ะ นับตั้งแต่รับบทเป็นสหายผู้กองยุนเซรี ชื่อเสียงที่ดังอยู่แล้วก็ดังเพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ แถมยังโกยแฟนคลับจากต่างประเทศไปได้เพียบเลย บอกได้เลยว่าซอนเยจินนั้นครบเครื่อง ดัง เก่งและสวยเป็นคนที่หน้าแทบจะไม่เปลี่ยนตั้งแต่เข้าวงการมาเลยล่ะค่ะ จนตอนนี้เธอก็ยังหน้าสวยใสมาโดยตลอดค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับ แปด อันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบ นี้ แต่ละคนนั้นเป็นซุปตาร์ที่สุดยอดจริงๆล่ะค่ะ